สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนตั้ง ไอ ดี Apple ไอ ดี ของ iPhone ด้วยมือถือ ขั้นแรกก็เข้าไปเลยครับ สร้าง Apple ไอ ดี แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดตามบัตรประชาชนเนาะ อันนี้ผมก็จะใส่คร่าวๆให้ดูก่อน ใส่วันที่เดือนตรงแล้วก็กดถัดไป หลังจากนี้เราก็ใส่ชื่อ นามสกุลของเราเข้าไป ผมก็จะทำแบบตัวอย่างให้ดู กดไปเลย ทีนี้ก็ใส่ว่ารับอีเมล iCloud ฟรี อ่า กดเข้าไป นี่เราก็สมัคร iCloud เรา ใส่เป็นชื่อก็ได้ ใส่เป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่ความไม่คนดูต้องการเลย นี่ผมก็จะใส่เป็นในชื่อบ้าน ก็ใส่เป็นตัวอังกฤษ แล้วก็ปนตัวเลข แล้วก็กดถัดไป แล้วก็สร้างที่อยู่อีเมล แล้วก็กดไปเลย อ่า พอถึงหน้านี้แล้วก็สร้างรหัส รหัสก็ต้องมีพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ แล้วก็ตัวเลข ก็ให้ใส่ตามนี้ แล้วก็ทำตามนี้เลยครับ หากระดาษมาจดด้วยนะครับ เผื่อกันลืม อ่า นี่ผมก็จะใส่ให้ดูเป็นตัวอย่าง อ่า อันนี้ผมก็ใส่กันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่คำถามเลย เพื่อนสนิทของคุณชื่ออะไร
เฮ้อหนึ่ง
ผมก็จะใส่ไปไอ้มั่วเลย
ฮะ
ไอ้เค ใส่อะไรก็ได้ คุณชอบงานอะไร อ่า ผมก็จะใส่เข้าไป
ของเขาไม่นะมันคือยัง
ใส่ตามขั้นตอนเลย พ่อแม่ของคุณเจอกันที่ไหน บ้านอะไร เออ ผมก็ใส่ไปเลย เป็นข้อความยืนยันความปลอดภัย อ่า แล้วกดยอมรับ ยอมรับไปเลย แล้วก็รอสักครู่ ตัวนี้ก็เป็น iPhone หก เครื่องมันก็จะค้างๆนิดนึง รอ รอไปก่อน อ่า ครับ พอเข้ามาถึงหน้านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อ่า แล้วก็เข้าไปเปิด App Store ที่มันปิดอยู่ อ่า ครับ แล้วก็ดำเนินการต่อ แล้วเราก็กดใส่รหัสเพื่อเข้าอีกครั้งหนึ่ง ผมก็กดรหัสที่ผมสร้างขึ้นใส่เข้าไปเลย ก็ลงชื่อเข้า กดเข้าไปเลย มันก็กำลังลงชื่อเข้า iTunes Store App อ่า แล้วก็เข้าไป ผมก็จะกดเข้าแอปเลยครับ ทีนี้เราก็จะมาเลือกโหลดแอปเพื่อเป็นการตรวจสอบ ทดสอบ iCloud อันนี้ผมจะลองโหลด TikTok ก็ทำการติดตั้งเลย แล้วก็ใส่รหัสที่เราสมัครตั้งไว้ ที่เราจดไว้แล้วก็มากรอกเข้าไป นี่ก็กดไปเลย มันก็จะทำการตรวจสอบ ทีนี้ก็กดเข้าไปรีวิว รอแล้วก็เปิด next ไปเลย อ่า พอถึงหน้านี้มันก็จะให้ใส่ที่อยู่ ที่อยู่ ชื่อ จังหวัด แล้วก็ใส่กรอกตามข้อมูลไปเลย อันนี้ผมก็จะทำเป็นคร่าวๆให้ดูก่อน เป็นชื่อบ้าน ที่อยู่ จังหวัด อำเภอ เลขไปรษณีย์ แล้วก็เบอร์โทร อ่า แล้วก็กรอกเข้าไป เบอร์โทร อ่า ทีนี้ก็กดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่ง กดรับอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการยืนยัน ติดตั้ง ติดตั้งก็ใส่รหัสที่เราสมัครไว้จดไว้ แล้วก็กรอกเข้าไป ลงชื่อเข้าเลยปึ๊บ อ่า ทีนี้ก็รอเรียนเสร็จสิ้น รอมันจะได้หรือเปล่า อ่า แล้วก็กดไป สิบห้า นาที อ่า แค่นี้แหละครับ ได้แล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นครับ ผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ง่ายๆ การสมัคร Apple ID ด้วยมือถือ จบ